สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Kheaw Movies Channel กันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาแกะตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องเสือ ภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ที่กำลังจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับ ผลงานการกำกับของผู้กำกับสายบู๊ก้องเกียรติ โขมศิริ คนที่จะมาขยายจักรวาลขุนพันธ์ให้ไกลออกไปอีกแล้วก็ใหญ่ออกไปอีกนะครับสำหรับไทม์ไลน์หนังเรื่องนี้เป็นการย้อนกลับไปในช่วงเสือทั้งสี่ตัวเนี่ยอยู่ในวัยหนุ่มวัยที่กำลังสร้างอาณาจักรของตนเองนะครับสร้างอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดภาคกลางก่อนที่จะมาเจอท่านขุนพันธ์อีกทีหนึ่งนะครับในไทม์ไลน์ที่เราได้ดูจบไปในขุนพันธ์สามนะย้ำกันอีกทีนะครับแฟนหนังภาพยนตร์เรื่องเสือไม่ได้เป็นไทม์ไลน์ต่อเนื่องจากขุนพันธ์สามนะครับแต่ว่าเป็นช่วงเวลาก่อนจะถึงขุนพันธ์นั่นเองว่าด้วยเรื่องตัวละครเสือทั้งสี่ตัวนะครับเสือสามตัวก่อนหน้านี้ที่เคยปรากฏในจักรวาลขุนพันธ์ก็จะได้นักแสดงคนเก่ากลับมารับบทนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือใบรับบทโดยคุณเป้อารักษ์เสือดำรับบทโดยโตโน่ ภาคินแล้วก็เสือมเหศวรรับบทโดยมาริโอ้ เมาเร่อครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนักแสดงก็เป็นตัวละครของเสือฝ้ายเดิมทีเป็นเสธ.เบิร์ดนะครับพลตรีวันชนะสวัสดีรับบทเสือฝ้ายในขุนพันธ์สองแต่มาตอนนี้นะครับในภาพยนตร์เรื่องเสือเปลี่ยนเป็นตัวละครที่หนุ่มขึ้นและก็ได้พระเอกสุดหล่ออย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์มาแสดงเป็นเสือฝ้ายในช่วงตอนหนุ่มๆนะครับก่อนเราจะไปวิเคราะห์เนื้อเรื่องของเสือเราลองมาดูพลังวิเศษของเสือทั้งสี่คนกันดีกว่าครับเริ่มจากเสือใบจะมีตะกรุดคู่กายที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้ายิงไม่โดนรวมไปถึงหมัดเด็ดอย่างกระสุนคดที่จะฝังไว้บริเวณข้อมือนะครับฝังไว้เวลาที่ต้องการเรียกใช้ก็จะใช้คาถาว่า หลังจากท่องคาถานะโมพุทธายะเสร็จกระสุนคดก็จะออกมาให้เสือใบได้ใช้การใช้งานของกระสุนคดนั้นก็ดีก็คือไม่ต้องเล็งเป้าครับพอยิงออกไปแล้วกระสุนคดจะวิ่งไปโดนเป้าหมายของตัวมันเองแต่ข้อเสียของมันก็คือหากเสือใบไม่สามารถมองเห็นเป้าหมายกระสุนคดก็จะไร้ประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิงอย่างที่เราเห็นกันมาแล้วในขุนพันธ์ภาคสองนั่นเองครับที่เสือใบไม่สามารถยิงโดนขุนพันธ์ได้เพราะขุนพันธ์ใช้วิชาอำพรางกายนั่นเองในรายของเสือดำจะมีดินศักดิ์สิทธิ์และผงวิเศษเป็นหลักในการที่จะเสกคาถาอาคมลงไปปัดป้องพยันตรายตรงหน้ารวมไปถึงการปัดป้องกระสุนให้สลายไปต่อหน้าต่อตาครับรวมไปถึงศิลปะการต่อสู้ระยะประชิดของเสือดำก็ไม่แพ้ใครเลยเราได้เห็นมาแล้วในฉากต่อสู้ระหว่างเสือดำกับขุนพันธ์ในขุนพันธ์ภาคสามครับในรายของเสือมเหศวรนะครับก็มีของดีตามชื่อและฉายาของเจ้าตัวอยู่แล้วนั่นก็คือพระมเหศวรเนื้อชิน เวลาที่เสือมเหศวรจะใช้งานนะครับเขาจะต้องเอาพระมเหศวรเนี่ยมาอมไว้ที่ปากกระสุนจรวดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะถูกเบี่ยงเบนวิถีออกไปจากเจ้าตัวทำให้แคล้วคลาดจากกระสุนปืนอะไรต่างๆที่พุ่งเข้ามาจากทางด้านหน้าครับแต่ข้อเสียของพุทธคุณตรงนี้จะไม่คุ้มครองเจ้าตัวในพยันตรายที่เข้ามาทางด้านหลังจะเห็นได้ว่าขุนพันธ์ภาคสามเสือมเหศวรถูกยิงจากด้านหลังนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเจ้าตัวเลยครับกับของดีที่ติดตัวสุดท้ายท้ายสุดเสือฝ้ายครับนี่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อเครื่องรางของขลังแล้วก็คาถาอาคมเลยนะด้านหน้าเสือฝ้ายจะสักช้างเอราวัณด้านหลังจะสักท้าวเวสสุวรรณครับปกป้องภัยทั้งด้านหน้าด้านหลังช้างเอราวัณด้านหน้าทำให้เสือฝ้ายมีพลังช้างสารครับมีพลังเหนือกว่ามนุษย์มนาทั่วไปท้าวเวสสุวรรณด้านหลังจะคุ้มครองพยันตรายรอบทิศครับโดยเฉพาะจากคุณไสยมนต์ดำที่มาจากข้างหลังหรือว่าศัตรูที่มาจากทิศทางต่างๆและยังมีหมัดเด็ดจากคาถาตวาดป่าหิมพานต์นั่นก็คือวาโทโนอะมะมะวาวา
วาโทโนอามามะวาวาเฮ้ย
หากเสือฝ้ายกล่าวคาถานี้ออกไปคนที่อยู่เบื้องหน้าคนที่ได้ยินได้เห็นก็จะอยู่ในอาการณจังงังนะครับในวงการพระเครื่องเขาเรียกว่าคาถาณจังงังแต่ในทางพระพุทธศาสนาจะมีการบันทึกไว้ว่าคาถานี้เป็นคาถาที่พระพุทธเจ้าใช้ในการท่องเวลาที่พระองค์ทรงเดินทางเข้าไปในป่าหิมพานต์เพื่อปัดเป่าภัยร้ายจากสิงสาราสัตว์ที่เป็นอันตรายแล้วก็ดุร้ายเสือฝ้ายใช้คาถานี้มาแล้วนะครับในขุนพันธ์ภาคสองเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับพลังวิเศษของเสือทั้งสี่ตนเรียกว่าแต่ละคนก็มีของดีกันคนละแบบมีข้อดีข้อเสียกันคนละแบบนะครับในรายของเสือฝ้ายดูจะครอบจักรวาลมากกว่าเพื่อนมีการคุ้มครองที่ดีแล้วก็มีการโจมตีที่ดีหากเราจะดูจาก skill ต่างๆของเสือแต่ละตัวนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เสือเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่นะครับผู้กำกับก้องเกียรติ โขมศิริเนี่ยก็ได้รวบรวมทำวิจัย อาร์ แอนด์ ดี นะครับ research เกี่ยวกับชีวิตจริงของเสือแต่ละตัวจากตัวเสือคนนั้นเองด้วยนะครับในช่วงบั้นปลายชีวิตอย่างเสือมเหศวรหรือว่าเสือดำรวมไปถึงจากคำบอกเล่าของลูกหลานของท่านขุนพันธ์ด้วยครับว่าการไปเจอเสือแต่ละตนเนี่ยมีประสบการณ์ยังไงบ้างมีปาฏิหาริย์มีเรื่องลี้ลับอะไรบ้างนั่นเองนำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาตัดต่อนะครับดัดแปลงเปลี่ยนแปลงให้มัน entertain คนดูได้ในลักษณะของภาพยนตร์นั่นเองไม่ได้อ้างอิงเรื่องจริงทั้งหมดนะครับแต่ว่าเส้นเรื่องบางอย่างข้อเท็จจริงบางอย่างอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทยแล้วก็ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับการที่ประชาชนเนี่ยอยู่กันอย่างฝืดเคืองข้าราชการเอารัดเอาเปรียบเกิดทุกข์เข็ญทั่วหย่อมย่าเลยก็ว่าได้จึงทำให้เกิดชุมเสือขึ้นมามากมายครับตั้งตัวเองเป็นเสือต่างๆขึ้นมามากมายและเสือที่โดดเด่นที่สุดก็จะมีอยู่สี่คนที่ ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับ ภาพยนตร์เรื่องเสือจะเข้าโรงภาพยนตร์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมจำกันให้แม่นเลยนะครับ ช่วงเดือนตุลาคมจะมีภาพยนตร์ไทยฟอร์มยักษ์เนี่ยเข้าฉายด้วยกัน สอง เรื่องนะครับ นั่นก็คือธี่หยด สาม แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องเสือเรื่องนี้แหละ หวังว่าคนไทยทุกคนนะครับจะไปอุดหนุนหนังไทยแล้วก็ส่งเสริมหนังไทยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้นะ ร่วมกับทีมงานสร้างหนังจะได้มีกำลังใจ และจะได้มีต้นทุนในการสร้างภาพยนตร์ไทยดีๆออกมาให้เราได้ชมอีกในอนาคตนะครับ ส่งเสริมให้พวกเราเข้าไปดูภาพยนตร์อย่างถูกลิขสิทธิ์ในโรงภาพยนตร์ครับทั้งหมดก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ จากทีเซอร์สั้นๆเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นพลังทั้งหมดของเสือทั้งสี่คนครับ เนื้อเรื่องก็คงจะคาดเดาได้ไม่ยากจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องต่างๆที่มันมีความคล้ายคลึงกับจักรวาลของขุนพันธ์นั่นเอง ก็คาดว่าเราจะได้ชมหลักๆเลยน่าจะเป็นฉากบู๊ฉากแอคชั่นที่ผู้กำกับก้องเกียรติ โขมศิริเนี่ยเขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ และเราก็คงได้เห็นแล้วว่าทีเซอร์หนึ่งนาทีเนี่ยมีฉากแอคชั่นต่อสู้ระหว่างเสือทั้งสี่คนเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับเต็มทั้งทีเซอร์เลยเรียกว่ายังไม่มีตัวเนื้อหาเนื้อเรื่องอะไรให้เราได้เดาได้ดูเลยว่าเนื้อเรื่องจะไปทางไหน ส่วนใหญ่จะเป็นฉากแอคชั่นแล้วก็โชว์พลังวิเศษกันหมดเลยนะครับ ก็ต้องมาติดตามดูกันครับ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ภาพยนตร์เรื่องเสือนะครับจะประสบความสำเร็จทางด้านรายได้หรือไม่ หรือว่าจะสามารถครองใจคนดูได้หรือเปล่า จากการที่มีหนังดีๆนะครับเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในเดือนตุลาคม พร้อมๆกันมากมาย เพราะฉะนั้นต้องมาลุ้นกันว่าเสือจะประสบความสำเร็จเหมือนจักรวาลขุนพันธ์หรือไม่ครับ จบลงไปกับการแกะตัวอย่างนะครับ หากใครชื่นชอบแล้วก็คิดว่าคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้เรามุ่งหน้าสู่ หนึ่งพัน Subscribe ให้ได้นะครับ รวมไปถึงแชร์คลิป ถ้าเห็นว่ามีคนที่รักหนังอยากจะชม อยากจะฟังการแกะตัวอย่างสนุกๆแบบนี้ เดี๋ยว Movie จัดให้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ